สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Super Ball Diary อีกแล้วนะครับ ก็คลิปนี้ผมจะมาทำเป็นไดอารี่ตัวเองจริง เราจะเปิด playlist ใหม่นะครับ กับการเดินทางไปทำงานครั้งนี้นะครับ ครั้งนี้นะครับผมจะเดินทางไปทำงานที่อิสราเอลครับ คือผมวางแผนไว้ก่อนหน้านี้แล้วแหละ ก็มีหลายคนถามว่าทำไมไม่ไปประเทศอื่น ทำไมจะไปอิสราเอล ก็ผมลองหลายทางแล้วครับ ใจจริงเลยถ้าไปได้ผมอยากไปอเมริกาครับ แต่มันไปไม่ได้ แล้วก็ออสเตรเลียก็ลองหาทางแล้วครับ แต่ว่าทุนเราไม่ถึงครับ มันต้องมีทุนมีสปอนเซอร์เพื่อจะทำวีซ่าอะไรเงี้ย จะไปวีซ่านักเรียนอายุเราก็เยอะแล้วนะครับ แล้วก็เกาหลีนะครับ เกาหลีผมก็เรียนภาษาเกาหลีนะครับ เรียนออนไลน์ แล้วก่อนสอบนะครับ ที่โรงเรียนเขาจะมีติว 15 วัน ผมก็ไปติวที่โรงเรียนเสียเงินเพิ่มอีก ผมไปติวได้วันเดียวครับ ผมก็ติดโควิด เท่ากับว่าสมองผมโล่งๆเลย ผมก็มานั่งดูคลิปเองอยู่บ้านทีนี้ ก็มันไม่เหมือนตอนที่เราไปโรงเรียนนะครับ ตอนที่เราไปโรงเรียนเราไม่เข้าใจอะไรตรงไหน เราถามได้ เรารู้เดี๋ยวนั้น มันทำให้เราเข้าใจมากขึ้น ตอนที่ผมไปโรงเรียนอ่ะ มันจะเป็นประมาณนั้น แต่พอเรากลับมาดูคลิปอยู่ที่บ้านแล้วเราเป็นโควิดด้วยอย่างเงี้ย พอเราหายจากโควิดเสร็จปุ๊บ มันก็ไปสอบพอดีเลย พอไปสอบคะแนนที่ผมเลือกลงคือผมเลือกลงของอุตสาหกรรมของเกาหลีนะครับ เขาเอาคะแนน 110 คะแนน ผมได้ 85 คะแนนครับ คะแนนไม่ถึง พอคะแนนไม่ถึงทำไงทีนี้ เหตุผลที่ผมอยากไปทำงานต่างประเทศเนาะแฟนผมอ่ะเขาทำงานออกบ้านตั้งแต่ 7 โมงเช้าทุกวันนะครับ แล้วเขาเลิกงาน 2 ทุ่ม จันทร์ถึงเสาร์ จันทร์ถึงศุกร์ดิเข้างาน 8 โมงเช้า เลิกงาน 2 ทุ่มนะครับ แต่เขาต้องออกบ้านก่อนหน้านั้นเนาะ ออกบ้านตั้งแต่ 7 โมงเช้าครับ พอเลิกงาน 2 ทุ่ม ก็ต้องขี่รถจากที่ทำงานกลับมาถึงบ้าน จนกว่าจะถึงบ้านก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับ อาบน้ำกินข้าวนอนก็ 3-4 ทุ่มแล้วครับ แล้วทีนี้เมื่อก่อนออฟฟิศเขาอยู่ในเมือง จากบ้านไปออฟฟิศเมื่อก่อนมันก็ไม่ไกลประมาณ 3 โล 4 โล แต่ปัจจุบันนะครับออฟฟิศเขาย้ายจากบ้านนะครับ ไปเกือบ 20 โลครับ จากบ้านไปที่ทำงานใหม่ ผมก็เลยเป็นห่วงเขา อยากให้เขาออกจากงาน หลักๆเลยก็คืออยากให้เขามีเวลามาอยู่กับลูกบ้างครับ เพราะว่าลูกก็จะโตขึ้นทุกวันเนาะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะมีความทรงจำกับเรามากอีกเท่าไหร่ โตขึ้นเขาจะยังอยู่กับเราไหม นั่นแหละครับ มันเลยเป็นแรงผลักดันทำให้ผมอยากไปทำงาน ตามจริงถ้าเราทำงานอยู่ประเทศไทยแล้วเราได้เงินเยอะ เราก็ไม่ต้องไปประเทศนอกนะครับ แต่อันนี้คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่ประเทศไทยที่มันจะได้เดือนละ 50,000 ขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ ก็เลยทำให้ผมอยากไปประเทศนอก ซึ่งถ้ามีเวลามากกว่านี้ เราอาจจะไปเกาหลี อาจจะไปเรียน อาจจะไปสอบใหม่ก็ได้นะครับ แต่มันก็จะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในการเรียนเพิ่มขึ้น ไปสอบก็ต้องมีค่าสมัครสอบนะครับ มีค่าเดินทางไปสอบ แล้วทีนี้ผมอยากไปแบบด่วนๆเลย ไปอันไหนก็ได้ครับ ผมไม่เกี่ยงงาน ก็เลยมาดูใน Facebook ดูในอินเทอร์เน็ต มันมีอันนึงคืออิสราเอล ก็ลองศึกษาดูครับ อิสราเอลว่ามันเป็นงานเกี่ยวกับอะไร มันทำอะไรยังไง <coughs> ก็เป็นสิ่งที่น่ากลัวครับ ดูแรกๆ งานหนักแน่นอนเกษตรนี่ไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็เรื่องที่พักที่อยู่ ก็เหมือนไปนอนนาครับ ประมาณนั้น แล้วก็ประเทศเขาก็ยังมีการทะเลาะเบาะแว้งกันกับเพื่อนบ้านอยู่ด้วย มีการยิงจรวด มีการรบกันอยู่เรื่อยๆนะครับ ถ้าเราติดตามข่าวดูครับผม แต่พอศึกษาเข้าไปจริงๆ มันก็ไม่ได้น่ากลัวขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีทั้งดีและไม่ดีนะครับ เราก็ต้องดูหลายๆทาง ผมก็เลยตัดสินใจว่า ผมจะไปอิสราเอลนี่แหละ เพราะว่าค่าใช้จ่ายมันน้อย มันไม่ต้องเสียเวลาไปเรียนภาษา ไม่ต้องเสียเวลาไปสอบนะครับ ก็คือเราสมัคร เรากรอกไปสมัครผ่านเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานได้เลย กรมจัดหางานนะครับ ผมก็ไม่มั่นใจว่าเขาเรียกว่าอะไรครับ ผมยื่นใบสมัครไปวันที่ 26 กันยายน 2565 นะครับ ยื่นสมัครนี่คือฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เราก็กรอกเอกสารตามที่เขาต้องการนะครับ ซึ่งผมเคยสมัครสอบเกาหลีมาก่อนหน้านั้นแล้ว เอกสารผมมันมีอยู่ในนั้นแล้ว ก็คือใช้อันเก่าได้เลยครับผม วันที่ประกาศว่าสมัครผ่านก็คือ 30 กันยา 2565 นะครับ ผ่านมาประมาณ 4 วัน ก็ประกาศว่าสมัครผ่านแล้วนะครับ พอสมัครผ่านนะครับ เราก็ต้องรอ เขาเรียกว่า TIC ครับก็คือกระทรวงแรงงานนะครับ ก็คือเป็นคนจัดส่งแรงงานไทยไปต่างประเทศใช่ไหมครับ แล้วก็มันจะมีบริษัทอื่นๆ เช่น ถ้าเกิดเป็นเกาหลีจะ EPS เป็นอิสราเอลก็จะเป็น TIC ครับ ของผมคือ ผ่านบริษัท TIC นะครับ เพื่อที่จะไปทำงานอิสราเอลนะครับ TIC เขาก็แจ้งมาว่า <coughs> มาพอสมัครผ่าน 30 กันยาเนาะ ก็คือใบสมัครผ่านเขาจะแจ้งในเว็บของกรมแรงงานนะครับ แล้วก็ไปเช็คดู ครับ แล้วก็วันที่แจ้งลำดับ เขาก็จะแจ้งผ่านเพจ TIC Thailand เดี๋ยวผมขึ้นเพจให้ดูตรงนี้นี่ครับ ใครอยากไปทำงานอิสราเอลกลับไปติดตามเพจนี้เลย ครับ ปีหนึ่งเขาจะเปิดรับสมัครครั้งหนึ่งครับ ครับเขาก็จะแจ้งลำดับที่มาวันที่ 9 ธันวา 2565 ครับ ครับ ผมได้ ถ้าเกิดนับเป็นคิวที่ประมาณ 3,400 กว่าปีนี้คนสมัครเยอะครับ สมัครประมาณ 30,000 กว่าคน ตัวเลขเป๊ะๆผมจำไม่ได้นะครับ แต่ว่าสมัครเยอะมากปีนี้ แล้วพอ ลำดับเราออกมาแล้ว เราก็รอไปอีกครับ รอไปแล้วก็เข้าไปดูในเพจ TIC เรื่อยๆครับ วันที่นัดสัมภาษณ์ก็ออกมาครับ วันที่นัดสัมภาษณ์ แจ้งวันที่ 20 มกราคม 2566 ครับผม วันที่เขานัดผมสัมภาษณ์คือ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ครับผม พอจากนัดสัมภาษณ์แล้วใช่ไหมครับ เราก็ เตรียมเอกสารตามที่เขาแจ้ง มาว่าต้องเอาอะไรบ้างครับ รายละเอียดก็ไปดูได้ใน เว็บหน้าเพจ TIC เลยครับ ทีนี้วันที่ 16 นะครับ ผมก็เดินทางไป ก่อนเดินทางไปนะครับ ผมก็หาที่พักที่มันมีที่จอดรถยนต์ เพราะว่าผมจะเอารถยนต์ไปถามในเพจ ไปคอมเมนต์ถามอะไรเงี้ยก็ไม่มีใครตอบผมได้เลยว่าที่พักตรงไหนมันมีที่จอดรถยนต์ ผมเข้า search Google ดู YouTube อะไรก็ไม่มีใครบอกได้ครับ ว่าตรงไหนมีที่จอดรถยนต์ ผมก็งงเหมือนกัน ผมก็เลยขี่มอไซค์ไปครับ ผมอยู่โคราชนะครับ ขี่มอไซค์ไปกรุงเทพ ครับ แล้วก็ไม่ได้จองที่พักด้วยขับรถมอไซค์หาเอาเลย แล้วก็ ขับไปดูด้วยว่าตรงไหนมันมีที่จอดรถยนต์เผื่อไปรอบหลังได้จะได้เอารถยนต์ไป นะครับ ก็วันที่ไปสัมภาษณ์นะครับ ผมก็แล้วแต่รถเนาะแล้วแต่เราไปผม ขับมอไซค์ไป ค่าน้ำมันก็ไม่ถึง500ครับมอไซค์ไปกลับนะครับค่าที่พักผมก็คืนละ700บาทถูกกว่านั้นก็มีครับแต่ว่ามันไม่มีที่จอดรถ แค่จอดมอไซค์ยังไม่มีครับ ผมก็เลยไปพักคืนละ700ห้องก็โอเคอยู่ นะครับแล้วก็ไปตรวจ ATK 50 บาทนะครับ ถ่ายรูปที่กรมแรงงานนะครับ200 บาท ครับแล้วก็ วันที่ไปสัมภาษณ์ช่วงเช้านะครับเขาจะสัมภาษณ์ เสร็จช่วงบ่าย เขาก็จะ ตรวจโรคครับสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บเขาจะ ให้ใบเรามาเอกสารเรามาว่าให้เราไปตรวจ ที่โรงพยาบาลนี้ตามที่เขากำหนดนะครับ แล้วก็ ไปเลยแล้วแต่เราจะไปจะนั่งแท็กซี่จะนั่งแกร็บแต่ว่าผมเอามอเตอร์ไซค์ไปผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเลยครับ ซึ่งรายละเอียดตรงเนี้ยวันที่ไปสัมภาษณ์ถ้าเกิดอยากรู้นะครับคอมเมนต์เข้ามาแล้วผมจะมาทำคลิปแยกแบบละเอียดให้ดูอีกครั้ง อันนี้คือมาทำ ไดอารี่ของตัวเองเฉยๆนะครับ <coughs> พอสัมภาษณ์ผ่านนะครับเราก็ รอ เขาแจ้งผลตรวจโรคนะครับ หลังจากไปสัมภาษณ์ตอนเช้าเสร็จนะครับช่วงเช้าเขาสัมภาษณ์เสร็จ ช่วงบ่ายเขาก็ให้เราไปตรวจโรคนะครับวันที่16กุมภาเนาะ เขาแจ้งผลมาอีกทีวันที่21กุมภาครับว่าตรวจโรคผ่านแล้ว แจ้งผลทางไหนก็คือแจ้งผลทางเหมือนเดิมครับเพจ TIC ครับเข้าไปดูในเพจนี้เขาจะแจ้งตลอด ตามเลขประจำตัวของเรานะครับว่าเลขประจำตัวคนนี้ผ่านแล้วหรือมีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยฮะ ตรวจโรคผ่านเราก็รอครับ รอไปซึ่งมันติดพอกุมภามีนาเมษา เหมือนมันติดสงกรานต์ด้วยครับสงกรานต์หยุดอย่างเยอะ ของผมปกติก็คือประมาณเดือนนึงก็จะรู้วันบินหรือได้บินแล้ว แต่พอหลังจากตรวจโรคผ่าน21กุมภานี่คือผมรอนานมากครับ เขามาแจ้งวันที่เข้ากลุ่มบินอีกทีวันที่24เมษาครับ กุมภามีนาเมษา2เดือนนะครับเขาถึงแจ้ง ซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับเขาก็ประมาณเดือนเดียวเขาก็แจ้งละ บางทีไม่ถึงเดือนนะครับเขาก็แจ้งแล้วว่าได้บินวันไหน ครับ 24 เมษา คือเข้ากลุ่มบินนะครับ แล้วก็เขาพอเข้ากลุ่มบิน ผมก็ กดขอเข้ากลุ่มบินไปวันที่ 25 เมษายนนะครับวันที่ 26 เขาก็อนุมัติเข้ากลุ่มบิน นะครับ แล้วก็ 30 เมษายนครับก็สัญญาจ้างออก สัญญาจ้างออก พอสัญญาจ้างออกปุ๊บวันที่ 4 30 เมษายนครับวันที่ 4 พฤษภา เราก็ต้องจ่ายค่า เขาจะแจ้งอยู่ในกลุ่มไลน์ครับที่เราเข้าไป พยายามอ่านโน้ตครับเขาจะโน้ตมาให้ ก็คือผมได้เที่ยวผมได้สายการบินรอยัลจอร์แดนนะครับ วันที่ 4 พฤษภา 2566 นะครับ ผมจ่ายค่าเครื่องบินไป 25,985 บาทนะครับ วันที่ 15 นี้นะครับ วันที่ 15 นี้ที่เพิ่งจ่ายไปเป็นค่ากองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานในต่างประเทศนะครับ 400 บาทนะครับ แล้วก็วันที่ 16 นะครับ จ่ายค่าหางานไป 35,578.25 สตางค์นะครับ นี่ครับที่ว่าจ่ายไปทั้งหมด แล้วก็วันนี้คือวันที่ 18 นี้นะครับ ที่ผมอัดคลิปอยู่ ตอนเช้าผมไปตรวจ ATK แถวบ้านนะครับ 89 บาท เพื่อที่จะไปยื่นพรุ่งนี้วันที่ 19 วันอบรมนะครับ ก่อนบิน ลืมบอกไป ผมได้ตามที่วันบินที่เขาแจ้งมาเนาะเขาแจ้งว่าผมได้บินวันที่ 21 พฤษภาครับ ซึ่งก่อนวันเกิดผมวันหนึ่งผมเกิดวันที่ 22 พฤษภา 22 พฤษภานี้ผมก็จะเต็มอายุ 33 ครับผมนี่ครับพอไปตรวจ ATK แล้ว ก็คือวันนี้ผมต้องรอแฟนเลิกงานก่อนนะครับ ประมาณ 5 โมงเย็น ก็ให้น้องชายมาเป็นคนขับรถให้ แล้วแฟนแล้วก็ลูกสาว ก็จะไปส่งที่สนามบินด้วยครับ จะไปค้างอยู่ที่กรุงเทพ2 คืนครับ วันที่ 19 นะครับ วันที่เราไปอบรมก่อนบินเนาะเราต้องจ่ายค่าอะไรบ้างนะครับ ก็จ่ายค่าเสื้อแจ็คเก็ตครับแจ็คเก็ต TAC 600 บาท แล้วก็จ่ายค่ารถบัสไปสนามบินอีก 200 บาทครับ อบรมตามที่ผมได้ข้อมูลมาเนาะก็จะอบรมพร้อมกันที่กรมแรงงาน 7:30 7 โมงเช้าครับ อบรมเสร็จประมาณ 4 โมง 4 โมงเย็นครับ 4 โมงกว่าๆประมาณนี้ครับ แล้วก็วันที่ 20 ก็ไปพร้อมกันที่กรมแรงงานตอน 10 โมงเช้านะครับ เพื่อที่จะนั่งรถบัสไปพร้อมกันไปสนามบินนะครับ แล้วเขาก็จะประมาณ 11 โมงเขาก็จะพาเราไปเช็คอินนะครับ ประมาณนี้ครับ เท่าที่มีข้อมูลตอนนี้นะครับ ประมาณนี้ครับค่าใช้จ่าย ส่วนเรื่องค่าใช้จ่ายแบบละเอียด ถ้าอยากรู้ก็คอมเมนต์เข้ามาครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู อย่างละเอียดเลยว่าผมจ่ายค่าอะไรไปบ้าง ส่วนด้านหลังนี้ครับคือผมแพ็คกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาถ่ายให้ดูนะครับ ว่ากระเป๋าของอันนี้ผมเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ คลิปนี้คลิป Diary อิสราเอลคลิปที่ 1 ขอจบเท่านี้ครับผม เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่าผมเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าอยากรู้อะไรก็คอมเมนต์เข้ามาถามเดี๋ยวผมทำคลิปได้ทำคลิปให้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ Super Ball Diary สวัสดีครับ